อันนี้เรียกว่าขลุ่ยอะไร ขลุ่ยเพียงอถูกไหมครับ ส่วนนี้เรียกว่าอะไร ตรงนี้ ด้านนี้ ตัวนี้ โอเค ถ้าปิดหมดได้เสียงอะไร โด เอาลอง นั่งตัวตรงๆ อย่าเอียง อย่าเอียงตัว เปิดหนึ่งนิ้ว เร เปิดหนึ่งนิ้ว เบาๆ เบาๆ เปิดอีกหนึ่งนิ้ว ฟา อีกนิ้ว ลา ที โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด เอาพอ ห้าให้ร้องอบอม ในกอหญ้า อยากเป็นปลาพ่นน้ำ ดำผุดเออว่าย อยากเป็นเป็ด ห้าให้ว่ายน้ำตามสบาย อยากเป็นกระต่ายโลดเต้น เล่นแสงจันทร์